สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาที่สำนักครับก็อาจจะมาเย็นนิดนึงนะครับโอ้โหลุ้นกันใจแทบขาดแล้วหลายคนนะครับ อาจจะได้โชคหลายคนอาจจะไม่ได้โชคนะครับ แต่คนที่โชคดีอยู่ข้างในและก็อยู่ในมือผมด้วยนะครับ ว่ากี่ใบก็ไม่รู้นะครับ <laughs> หรอกครับ เดี๋ยวไปหาพ่อกันก่อนนะ เพราะว่าเมื่อเช้าได้ข่าวว่าโชคดีด้วยนะครับ แต่ไอเนี้ยซื้อไว้นานแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปกันครับ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูคนที่ได้ แหมเขาบอกว่าคนนี้ได้โชคใหญ่เมื่อเช้านะ อ้าวสวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงได้ข่าวว่า ได้เยอะเหรอ
ได้เยอะอยู่ครับ
<laughs>
เลยตื่นแต่เช้ามืดมาเลยมาจุดธูป
อ๋อเมื่อเช้า
ไหว้ครับ ตื่นแต่เช้ามืดเลย มาจุดธูปไหว้หลวงปู่เสร็จแล้วว่า
อืม
ไอ้ว่าจะออกกลับบ้าน
อ่า
พอดีเลยจุดธูปเสี่ยงดวงดูดีกว่า
อ่า
กลับมาจุดธูปเสร็จ เอาไว้ทิ้งไว้แล้วก็กลับบ้าน พอกลับบ้านเสร็จมามาดู
อืม
เลข ก็เห็นเลขอยู่540ว่าถูกกับเลขที่บ้านนี่ เลยไปซื้อ
ห้า
50 บาท
540
540
อ๋อมา540เลย
ครับ แล้วก็ซื้อเลข2ตัวด้วย
สองตัวกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
อืมอ่ะเดี๋ยวพ่อพาผมไปดูข้างในสักหน่อยว่าพ่อจุดไว้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่า
ครับ
<coughs> นี่เขาเรียกว่าคนเฮงจริงๆครับ
เนี่ย
มาไหว้ปู่แต่เช้าโอ้นี่แต่อันนั้นเมื่อวานก็จุดนะอันนั้นเมื่อวานจุดกับปู่นะก็ว่า
เมื่อวาน
อันนี้ได้540เลยนะครับ540เลยนะโอ้โหนะครับได้540เลยนะถือว่าดวงดีนะ ถือว่าดวงดีดวงเฮงนะครับ แล้ว เห็นหลายๆคนที่ถูกเลขปู่เนี่ยเขาถูกกันตรงไหนบ้าง
ถูกตรงที่ ไอ้ห้องไอ้อะไรนะที่ระฆังอ่ะ
ตรงระฆังเหรออ๋อ
ครับที่เขียนไว้ในระฆัง
ปู่เขียนไว้ที่ระฆังด้วย
ครับเขียนไว้ที่ระฆัง เลยพากันดู
อืม
แล้วก็ซื้อกลับไปกลับมา
อ่า อ่า
ก็ถูก
ก็ถูก
ครับคุกไอ้เลขอะไรถ้วยทาย อันนั้นด้วย3ตัวบ้าง
อ่า อ่าฮะ
2ตัวด้วย
อ่า ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ้างไหม
ซื้ออยู่ครับ
ได้กี่ใบ
แม่เขาซื้อได้ใบหนึ่ง2ใบ
อ๋อแม่ได้หนึ่งใบสองใบโอ้แสดงมันน้อยกว่าแอดประวัตินะเนี่ย
ครับ แต่พ่อซื้อไม่ถูกอ่ะ
พอซื้อไม่ถูกแอดได้ถือกำไว้เลยแล้วแอดกำไว้แต่ไม่เบนะเพราะว่ามั้นผิดกฎครับช่วงนี้
แม่ ซื้อแล้ว ซื อแล้วแต่แม่ยังเอาไปไว้ไปถือในมือแม่เลยแม่ถูก
อืม <coughs> มันผิดกฎนะครับก็เลยไม่แบนะเดี๋ยว
เออ
จะให้ดูนะครับว่ากี่ใบเดี๋ยวจะให้พ่อไปนับเดี๋ยวพ่อพาผมไปดูว่าวันนั้นน่ะ ที่ดึงอ่ะมันมีเลขจากตรงไหนเดี๋ยวพาพ่อไปดู
ครับ
มันจะมีเลขเสาจำได้ไหม
เลขที่เสาด้วย
เลขเสาที่ผมพูดวันนั้นว่า <coughs> เสามันจะมีเลขเสาอ่ะ เดี๋ยวเดินไปดูเลขเสากันนะครับ
อ่า
เดี๋ยวพาพ่อไปดูเลขเสาก่อนนะเพราะว่าวันนั้นที่เราคุยกันเนี่ยว่ามันวนมา
อืม
เนี่ยมันมี72และ71 72แล้วพอเนี่ยมันจะวนมานี้บอกว่ามันจะวนมานี้นะวนมานี้ เนี่ยวนมากลับมาเป็นวนอันสุดท้าย คืนเลย
กลับมาคืนจุดเลย
กลับมาคืน
5 3 5
5335 7735นะวันนั้นนะ ก็ถือว่าตรงเสาเนี่ยยังมีโชคอยู่ยังมีโชคเพราะว่าเราคุยกันอยู่ว่ามันวนมาวนมา
ยังมีโชคอยู่ ครับ วนไปวนมาอยู่ในเสานี่แหละ
ในวนไปวนมาอยู่ในเสาเนี่ยวันนั้น แล้วก็วันนั้น ปู่คุยเรื่องอะไรนะไฟไหม้อะปู่
ฮะ
ไฟไหม้หลังคาใช่ป่ะ
ไฟไหม้หลังคา
ที่เราคุยกันเรื่องไฟ
ก็จะเป็น5077 507770อะไรอย่างเงี้ยหลังคาก็ 5
อ๋อหลังคาวันนั้นที่เราคุยกัน
ทะเบียนรถด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทะเบียนรถแต่ไม่ได้ออกทะเบียนรถนะ ออกไหมทะเบียนรถนะจำไม่ได้ วันนั้นก็ <coughs> แบบ คุยเรื่องความฝันกับปู แล้วก็ได้ใครเขาถามว่าเอสได้หรือเปล่าก็ได้ที่กำไว้นี่แหละทำยังจะเอาไปให้ปูดู
หืม ได้เยอะไหม
จะเอาไปให้ปูดู <laughs> ก็จะให้ปูนับว่ามันมีกี่ใบอยู่ในมือนะแล้วก็มีเลขระฆังนี่พ่อเขาบอกว่าปูเขียนไว้ที่ระฆังนะครับใครที่
ได้เยอะไหม
ได้ติดตามวันที่พวก น้องมณีใช่ไหม แล้วก็พิทิศพันธ์แล้วอะไรน้องอะไรนะ
อืม อายาอุ้มอารยาอุ้ม
อุ้มในช่อง
อายรา
ไอยรานะครับวันนั้นที่มาถ่ายทอดแต่นะ
ที่มาถ่ายทอดวันนั้นเจ้าภาพเอาระฆังมาถวาย
วันที่เจ้าภา พมาถวายแสดงว่าเจ้าภาพนี้ได้เยอะ
ปู่ก็เลยบอกว่า ปู่ไม่รู้จะเขียนอะไรให้ไง ก็บอกว่า35มันยังไม่ออกมันจะออกมาก็เลยมาเขียนอยู่นี่
มาเขียนไว้ตรงนี้
ถ้าไล่ให้ไปเอาอยู่นู่นก็คงไม่มีใครเอาเขาชอบให้ปู่เขียน
ชอบให้เขียนแล้วเมื่อวานเราก็
เมื่อวานแล้วก็ย้ำเลขชอบปู่ว่า
ไอ้นี่นะ ย้ำเลขชอบ
635
เลขชอบก็ยังมี 635ฮะ
ยังมีเพราะว่าถ้าตัดเล่นเราก็ได้แน่นอน
ก็ถือว่าหลายคนอาจจะได้หลายคนอาจจะผิดหวัง
หลาย คนโชคดีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่อั้น
หลายคนอาจจะผิดหวัง
มันไม่อั้นมันอั้น52แล้วทีเนี้ย53เป็นเลขที่เราให้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องมาย้ำในคลิปว่าอันนี้นะคือให้ดูแล้วก็แล้วแต่คุณจะชอบ แล้วแต่คุณจะซื้อ ก็แล้วแต่ลูกศิษย์เพราะว่าถ้าลูกศิษย์ที่ตามปู่จริงๆจะรู้ว่า
ครับ
ปู่เขียนให้ตัวไหนเขาจะเอาตัวนั้นไปซื้อ เขาจะไม่เขว แล้วก็จะไม่ถามด้วยว่าปู่ให้ตัวไหนปู่ให้ตัวไหนปู่ให้หรือยัง คือการถามนี่คนที่ถามคือไม่ได้ดู ไม่ได้ดูคลิป
ไม่ ได้ตั้งใจดูก็คือตั้งใจโทรมาถาม <laughs> ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจดูจริงๆ อืม ฉะนั้นดวงแล้วก็เลยไม่ได้
อืม
อืม
ก็
ต่อไปไม่ให้แล้วต่อไปใครอยากได้ต้องมาเอาเอง
เขาคงไปตามคลิปอะไรนะอาจารย์จันเจ้าหรือเปล่า
ไหน
เขาไปตามเลขของจันเจ้าหรือเปล่า
จันเจ้าที่ไหน
ที่มาฝึกวิชายุทธวันนั้นน่ะ
สงสัย
สงสัยไปตามจันเจ้า <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะให้
แต่เคยมีครูบาอาจารย์บอกว่าอย่าเขียนเลขใส่มือ
อืม
เขียนเลขใส่มือแล้วจะไม่ออก
เขียนใส่มือไม่ได้นะ
ใช่เหมือนปู่เคยมาบอกว่าอย่าเขียนเลขใส่มือด้วยแต่เราก็อยากลองดูเหมือนกันถ้าเขียนใส่มือจะออกไม่ออก
อืม อ่า
จริงๆต้องเขียนใส่เสาเขียนใส่ใบพลูเขียนใส่ระฆังเขียนใส่ขูดใส่ตรงไหนก็ได้
อ่า
อืม
ตามที่นี่เนาะ
อืม ให้เขียนใส่มือ
อืม
เพราะการที่เราเอาใส่มือแล้ว มันออกมาที่มือแล้ว
อ่า
อืม โชคลาภมันไม่เข้า
โชคเลยไม่เข้า
อืม
อ้าวนี่ ไม่ต้องให้ดูนะแต่ว่าจะให้ปูนับนะเพราะว่า
อ๋อถูก
อ่า
061เลขท้าย3ตัว1ใบ
<laughs>
279 1ใบอันนี้เลขท้าย3ตัว
อ่า
ถูก2ใบ
ครับสองแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13ใบ
ฮะ
ถูก13ใบ
ถูก 13ใบ
5 3 11ใบ
53มี11ใบ
อืม
แต่ซื้อ653
หืม
<laughs> ซื้อ653
อืม
<laughs> ก็ได้นิดหน่อยได้ประมาณเนี้ยแหละวันนั้น
เห็นลูกศิษย์โทรมาเยอะอยู่นะตอนหลังหวยออก
อ่า อ่า พอออกแล้วก็โทรมา
ร้านแตกว่างั้น
อ๋อบอกว่าร้านแตกแล้ว
วิ่ง53อย่างเดียวเลย
อืม
เต็มสตรีม
อืม เมื่อเช้าแอดประวัติก็ย้ำอยู่นะเลขให้นะ
อืม
วงให้2535นะ
ใช่
ก็ย้ำให้
แต่ 25มันอั้น
25มันอั้น
แต่เราไม่ได้เสียใจเพราะว่ามันออก35 <laughs> อืม
<laughs> อ่า
จากนั้นก็คนที่ถูกก็ดีใจด้วย
อืม
คนที่ไม่ถูกก็คือคนที่ว่าเรา
สู้ไปสู้กันต่อไปสู้กันต่อไป
<laughs> อืม
แต่พ่อนี่เขาจุดแม่นนะ
พ่อจุดได้4 ไอ้540 3 ตัวเลย
จุดได้แม่นนะ
แกถูก3ตัว
บ่อยมาก
ตอนนั้นก็807ก็ถูกอันนี้450ก็ถูกอีก
อ่า ต่อไปต้องมาถามเขาแล้วแต่
แม่ก็ถูก
แม่ก็ถูก
น้าก็ถูก พ่อก็ถูก
อ๋อ อ่า
อืมถูกทั้งหมดถูก
ถูก ถูกหมด
ทั้งครอบครัว
ถูกหมด <laughs> ถูกหมดไม่ถูกอยู่คนเดียว
ที่มาที่นี่ ถูกทุกคน ซื้อ ซื้อ 5335กัน
ไม่ คนที่อยู่ใกล้ชิดกับปู่อะถูกหมดไม่ถูกอยู่คนเดียว
ก็คือคิดเกินคิดเกิน
<laughs>
อันนั้นคิดเกิน
77 <chuckles> อะไรไป77ใช่ไหมโอ้ยสงสารแกตัว
คิดเกินคิดเกิน
<laughs> เดี๋ยวแกก็ดีเอง <laughs>
เพราะว่ารายการที่เราเขียนให้แล้วก็เหมือนเมื่อก่อนที่เราเขียนใส่เสา
อ่า
ก็จะเป็นโซนนั้นจะเป็นต้องมาย้ำว่านี่นะนี่นะนี่นะ
อ่า อ่า
เราไม่ใช่คนบอกหวย
อ่า
ฉะนั้นเลขฝันที่เขียนให้ก็คือเป็นแนวทาง
อ่า
เลขระฆังที่เจ้าภาพเอามาให้ปู่ก็เขียนให้เจ้าภาพเขา
ครับ
มันก็อยู่ที่คนจะตามไม่ตาม
อืม อ่า หลักๆก็ ปู่บอกอะไรก็ชอบจะซื้อไว้ก่อน
เขาจะซื้อไว้ก่อนแน่นอน
จะชอบซื้อเก็บไว้ก่อนบางทีก็มาตามทีหลัง
ไม่ต้องมารอซื้อวันสุดท้ายแล้วไม่ต้องมาถามวันสุดท้ายแต่ก็มีคนหนึ่งนะทักมาถามปู่วันสุดท้าย
อ่า
ปู่ก็ยังบอกไป53อยู่
ก็ อ่า <laughs>
ปู่ก็บอกว่าปู่ขอเลขบัญชีหน่อยจะโอนไปทำบุญตามสัญญา
อ่า
นะปู่ก็เลยว่าจะส่งให้
อ่า
เพราะว่า ก็เหมือนเราไปทำบุญให้ทุกคนแหละแต่ถ้าทุกคนเลยนะ
ครับ อ่า
ตั้งใจดูดีๆ
อืม
เข้าหมด
อืม
เข้าหมดยังไง วันนั้นที่เราไปทำบุญที่เขากิเลน
อืม
ก็ได้1573
อืม
มันก็อยู่ในนั้น อยู่ที่เราจะจัดเล่นหรือเปล่า
อืม
มันย้ำมาให้ตลอดแล้ว
ก็ไม่ไปไกลอ่ะ คิดแล้วก็ไม่ไปไกล เลขก็วนกลับจากเสาขนาดเสามหาเฮงนี่ก็ยังวนกลับ
เนี่ยก็ วันนั้น เสามหาเฮงออกมา4 งวดแล้วนะ
สี่งวดกลับมาคืนสี่งวดตอนที่ถูกก็ถูกไปย้อนไปอย่างนี้
ย้อนไปอย่างนี้แล้วไม่กลับมาอย่างนี้
พอกลับมาอย่างนี้อีกก็ย้อนกลับมาคืน
ก็ วันนั้นขึ้นมาไล่ให้ดู
อ่า
96
อ่าฮะ
แล้วก็มา70
อ่า
96ออกปุ๊บแล้วก็มา07ขึ้นมาออก
อ่า
807แล้วก็มา61 17
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่ามันเหลือ35ยังไม่ออกผมก็บอกว่า35ยังไม่ออกมันจะออกตัวนี้อยู่ที่กำลังออก
อ่า อ่า 35กับ69วะเนาะแต่เรานี่วันนั้น ก็แล้วแต่คนตามอ่ะ
แต่ปู่ไม่ชอบปู่ชอบ35ปู่ก็บอกแล้วชอบ35 เลยคือชอบ
อืม อืม ครับ ก็ถือว่า อ่ะก็ถือว่าทุกคนก็โชคดีกันไปนะโชคดีกันไป ก็วันนี้ปู
รอลุ้นงวดต่อไป
ก็ยังม้วนตะกรุด
เหมือนกับกูยังไม่เกิด
ยัด
ยังปลุกเสก
เข้า ปลุกเสกเหมือนเดิม
ของนั้น
นี่นะครับเขา
ใครคือ จะบูชา
อ่า
เหรียญรุ่งรวยทันใจนะ เราปลุกเสกมาจากเขากิเลน
อ่า
มาปลุกเสกที่นี่อีก
อ่า
สร้างปาฏิหาริย์แล้ว
อ่า
ปาฏิหาริย์ยังไง
อ่า
โชคลาภ
อ่า
ปู่เขียน
อ่าเสียง
ไม่ได้มโนไม่ได้เพิ่งเขียน
อ่า อ่า
เขียนไว้ตั้งแต่เจ้าภาพเอาระฆังมาให้เอาเงินมาถวาย
อ่าฮะ อ่าฮะ นี่นะครับ ก็หลายคนอาจจะเสียดายเนาะก็
หลายคนอาจจะเสียดายบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าโอ้
อืม
ราคาหรือมาแล้ว
อืม
กลับมาแล้วคือแต่เราก็
ก็แล้วแต่แล้วแต่
หรือไม่เราก็ เราก็ดูแบบว่า เอามาเป็นกระจก
อืม
เอามาเป็นกระจกส่องให้ตัวเองว่าในสิ่งที่เราทำบุญ ทำทาน สร้างกุศล
อืม
บารมี
อืม
แล้วเขายังว่าเราได้แสดงว่าเรายังทำไม่พอฉะนั้นเราต้องทำกุศลให้มากกว่านี้
อืม อืม เราต้องทำให้เยอะกว่านี้
เราจะไปท้อ
คือบางคนเขาก็หวังไงหวังเยอะไปหรือเปล่าปู่บางคนก็หวังเยอะไงหวังอยากจะได้แบบนี่เลยเงี้ย
อืม อืม
แต่ก็อย่างว่าเนาะเวลานี่ไป
คนเราตั้งความหวังไว้มากก็ผิดหวังมาก
อืม พอผิดหวังก็เริ่มแบบคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ความศักดิ์สิทธิ์มันไม่ได้อยู่คือตัวเลขนำโชคหรอก
อยู่
มันอยู่ที่บุญกุศล
อยู่ที่บุญเรายังหายใจอยู่ไหมยังมีกินอยู่ไหม
ก็เหมือนคนที่ทำมากับปู่เนี่ย เราก็ไปทำบุญให้ต่อ
อืม
เราสร้างกุศลให้
อืม
ดังนั้นคนที่ดูคลิป ถ้า มีบุญวาสนา
อืม
ก็น่าจะได้
อ่าอ่ะ
ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มาก
อืม
อืม
นะครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอ ของผมไปก่อนนะครับจะเดินทางกลับ แล้วก็ได้แค่เนี้ย11 ใบ
13 ใบ
13ใบอันนั้น11อ่า
อันนั้น11ก็ 10,000
อันนั้น 3 3 5ได้ 11ใบ
12,000 12,000บวก8โอ้30,000นี่
แต่ <laughs> ไอ้นั้น11ใบแต่ไอ้เลขท้ายอีกสองใบ
ก็ 30,000ไง
นะ2ใบแค่นี้แหละได้ประมาณแค่นี้พอ จ่ายค่า
แล้วข้างใต้ได้เท่าไหร่ข้างใต้
นี่คืน เดี๋ยวอย่าไป
ได้ข่าวว่าข้างใต้อยู่นะ
<laughs>
จะงานพันพื้นเลย
เออ พอ
ลูกศิษย์วิ่งตัวละหมื่น
อ่า อ่า อย่าบอกจุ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 นะครับอ่ะก็แล้วแต่คนทุกคนนี่แล้วกัน วันนี้ก็ต้องขอบคุณ
มหาเฮงกับเต๋ามหาเฮง
ระฆังมหาเฮง
ระฆังโชคลาภวันนั้นปู่ก็ตีด้วยปังปัง
โชคลาภแล้วก็นี่ผมเดี๋ยววันหลังต้องให้พ่อขอกับพ่อแล้วพ่อถูกบ่อยมาก
จะถูกบ่อยแกเห็น
แกก็ถูกบ่อยมาก
วันนั้นมาเปิดในนี้ก็เห็น807
แกขนาดไอในฝานี่แกเปิดเลย
คนอื่นไม่ซื้อจะมาเปิดซื้อเองถูก แต่ยังไม่ถูกไงเดี๋ยวก็จะถูกโต๊ะตลอดวันนี้ก็เขาก็ได้คนละหมื่น
อืม อืม
<laughs> คนละ 5,000คนละหมื่น
<laughs> อ่ะก็ดีใจกับเขาไปนะครับตอนนี้นะครับผมประวัติปันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์บรมครูปู่เจ้ากาดำ
อืม
แล้วก็ครูสัจจังบางบท
อ่า
หลวงปู่สวง
อ่า
เนาะที่เราได้ไปทำบุญในครั้งนี้
ครับ
ได้หนุนชะตาชีวิตหนุนดวงไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นตัวปู่เองไม่ว่าจะเป็นบริวาร ก็ขอหลวงปู่ เจ้ากาดำประทานพรประทานโชคประทานลาภอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ลูกศิษย์ได้ลืมตาอ้าปากได้หมดหนี้หมดสิน ร่ำรวยเงินทอง ถูกรางวัลใหญ่ๆต่อไปด้วยเทินสาธุ
สาธุสาธุ นี่แหละครับก็ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวหาว่านี่นะครับก็ต้องปิด บางอย่างออกไปนะเพราะเดี๋ยวโดนแบรนด์นะครับเดี๋ยวโดนแบรนด์นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม บ๊ายบาย
ลองดู